สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ 1 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่าลอยตัวเกมอำนาจคนมีสี ฟื้นเศรษฐกิจชิงความนิยม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ การ จัดลำดับความสำคัญของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินในการบริหารประเทศเนี่ยนะครับ สะท้อนให้เห็นว่าเป้าหมายสำคัญคือการพิสูจน์แนวทางของพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่ยุคทักษิณชินวัตรเรื่อยมา คือการทำนโยบายที่โดนใจประชาชน ผลิตนโยบายประชานิยมออกสู่ตลาด ซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับโมเดลในการจัดวางบุคคลและกลุ่มผลประโยชน์เข้าไปทุกกลไกของส่วนราชการและภาคเอกชน กลายเป็นจุดอ่อน ในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนจนโดนตรวจสอบการทำงานที่ถูกตั้งคำถามเรื่องของการทุจริตเชิงนโยบายอย่างต่อเนื่องนะครับ เรียกว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่พรรคเพื่อไทยและคนในตระกูลชินวัตรเองเนี่ยต้องไปแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้ และรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะต้องสลัดให้หลุดจากเครือข่ายที่พัวพันอย่างพรุงพรังจากต้นทุนเดิมที่เป็นนักธุรกิจ แล้วเข้ามาในพรรคได้ด้วยการผลักดันของคนในตระกูลที่เป็นเจ้าของพรรคตัวจริง หรืออย่างน้อยๆเนี่ยนะครับก็ต้องสลัดให้หลุดโฟกัสของสังคมด้วยการพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า ทุกก้าวย่างของคนที่ชื่อว่าเศรษฐาเนี่ยมุ่งมั่นทำงานในการฟื้นเศรษฐกิจเป็นหลัก ถอยห่างวังวนของกระแสการเมือง หลังจากที่พรรคเพื่อไทยถูกถล่มอย่างหนักนะครับในการสวิงข้ามขั้วมาจับมือกับพรรคลุงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลด้วยซุปเปอร์ดีลแลกกับการกลับมาของทักษิณชินวัตร แต่ก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกจัดว่าเป็นมรดกของคนในครอบครัวการที่เศรษฐาจะขับเคลื่อนเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยไม่ฟังเสียงคนที่มีอำนาจตัวจริงเป็นไปไม่ได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับองค์กรที่เป็นแกนกลางของอำนาจ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคงไม่ตัดสินใจไปนั่งคุมความมั่นคงเองแบบไม่ใกล้เกินไปแต่ก็ไม่ไกลเกินงาม จากการเปิดหัวนั่งประชุมร่วมกับผบ.เหล่าทัพในช่วงต้นของการรับตำแหน่ง โดยมีสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ตั้งเข้ามาเพื่อพลางเป็นเหมือนกับพระอันดับแล้วก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าในเรื่องสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับกองทัพเนี่ยจะต้องผ่านนายกรัฐมนตรีและเจ้าของพรรคตัวจริงเท่านั้น พร้อมทั้งนั่งเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจปิดจ็อบตามการส่งสัญญาณโดยเจ้าตัวเนี่ยไม่ลงคะแนนแล้วปล่อยให้วงการสีกากีไปว่ากันเอาเอง ไม่เข้าไปล้วงลูกหรือเข้าไปชี้นำเพราะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรจบปัญหาด้วยการเดินหน้าให้ทุกอย่างยุติ ต้องตระหนักให้ดีนะครับว่ากองทัพกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นจุดอ่อนไหว มีความยึดโยงกับองคาพยพต่างๆของประเทศบทเรียนในยุคทักษิณที่สู้ทั้งใต้ดินและบนดินมาโดยตลอดไม่เคยได้รับชัยชนะ ในที่สุดก็ต้องเลือกใช้การเจรจาและการประนีประนอมก่อนจะได้กลับประเทศและยอมหลับตาข้างเดียวพร้อมกับอยู่กับมันให้ได้ ต่างจากพรรคก้าวไกลนะครับที่หยิบเอาข้อด้อยของคนมีสีเนี่ยมาตรวจสอบซึ่งจะตรงใจสังคมที่ไม่ชอบเห็นความไม่ชอบมาพากลและก็ความเป็นอภิสิทธิชนของทหารมาในช่วง9ปีนี้ แต่อีกทางหนึ่งก็ใช้เพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับพรรค เพื่อทะลุเพดานไปยังการปฏิรูปสถาบันอย่างมีนัยสำคัญใช้มวลชนและเยาวชนร่วมเป็นด่านหน้าท้าทายกฎหมายสร้างจริตใหม่ให้กับสังคมไทย ขณะเดียวกันก็ถูกตั้งคำถามว่าแนวทางนี้กำลังรื้อถอนค่านิยมเดิมเป้าหมายเพื่อส่วนรวมหรือว่าเพื่อส่วนตัวกันแน่ล่ะครับ แต่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าพรรคที่วิจารณ์ตรรกะแบบบิดเบี้ยวในการตั้งรัฐบาล หรือว่าความเล่นแร่แปรธาตุของการบริหารราชการในยุคลุงจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ไปได้ จึงไม่แปลกหรอกครับที่จะถูกฝ่ายรัฐบาลเนี่ยรุมกินโต๊ะเอาในหลายๆเรื่องนะครับทั้งการใช้งบในการดูงานแบบไม่จำเป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการสร้างฉาก เพื่อเล่นแร่แปรธาตุรักษาสถานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาด้วยการนำคำว่าเจตนารมณ์มาอ้าง โดยมีเหล่าบรรดาด้อมส้มยกเรื่องการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ต่างกันละครับ จึงถูกทิ่มกลับไปนะครับว่าเหล่าบรรดาเทวดาทั้งหลายเนี่ยล้วนก็ต่างมีเหตุมีผลไม่ต่างไปจากตรรกะแบบข้าชั่วเองเลวด้วยกันทั้งนั้น จากนี้ไป ย่างก้าวของพรรคก้าวไกลในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยคงจะยากลำบากขึ้น การจะไปจัดหนักแบบทะลุเพดานเปิดหลักฐานตั๋วช้างแบบรัวๆเหมือนกับในสภาในยุคก่อน คนที่เคยส่งข้อมูลก็กำลังจะกลืนเลือดจากศึกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะกล้าส่งต่อหลักฐานเอกสารเหมือนเดิมหรือไม่ล่ะครับ เพราะวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่ากำลังภายในของแต่ละฝ่ายเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงต้องจับตาดูนะครับว่าการวางยุทธศาสตร์ของพรรคยังจะมีการปักธงเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองแบบเข้มข้นเหมือนเดิม หรือว่าจะให้น้ำหนักเรื่องการตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งซึ่งเกี่ยวพันกับมิติทางด้านเศรษฐกิจด้านการต่างประเทศเพราะเรื่องเหล่านี้แหละครับมันคือธงนำของรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ในการฟื้นคะแนนนิยมแล้วก็ตอบโจทย์ที่ทักษิณเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ก่อนประกาศผลการเลือกตั้งว่าก้าวไกลเนี่ยมีแพ็กเกจที่สวยแต่เปิดมาแล้วไม่มีอะไรเลย ตอกย้ำแนวคิดและก็นโยบายของเพื่อไทยว่าเหนือกว่าก้าวไกลที่ใช้รัฐสวัสดิการนำทางเป็นเพียงเปลือกเท่านั้น จึงไม่แปลกหรอกครับที่เศรษฐาจะเล่นกับกระแสความนิยมแล้วก็อ่านสังคมออกนะครับว่าต้องการเห็นผู้นำประเทศแบบไหน โดยการนำเสนอการทำงานแบบนักธุรกิจมีความรวดเร็วไม่เป็นทางการไม่ต้องผ่านขั้นตอนราชการที่ยืดเยื้อยุ่งยากไม่ยึดติดกับการทำงานวันหยุด ลงพื้นที่อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยพร้อมภาพจำของนายกไหว้สวยแสดงถึงการให้ความเคารพกับคนทุกระดับชั้นนะครับ เลยไปถึงฉากการพบกับคนตัวเล็กตัวน้อยทั้งชาวนาทั้งชาวประมงการรับฟังข้อร้องเรียนจากทุกกลุ่มโดยไม่มีการแบ่งแยกเลยไปถึงคำกล่าวในงานต่างๆอย่างไม่เยินเย้อแต่กระชับตรงประเด็นบางเรื่องตรงไปตรงมา แม้จะใช้คำแรงแต่ได้กระแสความนิยมจากสังคมและไม่กลัวที่จะถูกมองว่าสร้างภาพด้วยการบริจาคเงินเดือนตลอดจนค่าตอบแทนให้กับมูลนิธิต่างๆแค่ช่วง2สัปดาห์การเร่งเครื่องทำงานของนายกเศรษฐาเนี่ยถูกมองว่าได้เนื้อได้หนังตั้งแต่เริ่มไปประชุม UN ที่สหรัฐนะครับ มีการกล่าวถ้อยแถลงในการอภิปรายทั่วไป ระหว่างการประชุมสมัชชาสหประชาชาติการหารือกับบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ของต่างประเทศการหารือกับผู้บริหารสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาและอาเซียนรวมไปถึงหอการค้าสหรัฐอเมริกาซึ่งจะมีบริษัทเอกชนมาร่วมด้วยเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็เดินทางไปกัมพูชาเคาะระฆังเตรียมเปิดด่านชายแดนด้านตะวันออกการอำนวยความสะดวกในการข้ามแดนเกี่ยวกับเอกสารเอื้ออำนวยให้เกิดการทำมาค้าขายอย่างเต็มรูปแบบ ส่งเสริมการท่องเที่ยวการเดินหน้าในการแบ่งผลประโยชน์ในเขตทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา รับไม้ต่อจากที่รัฐบาลลุงทำเอาไว้เอาให้จบครับ เหล่านี้แหละครับเป็นการตอกย้ำสายสัมพันธ์ของรัฐบาลของทั้งสองชาติที่แนบแน่นด้วยความใกล้ชิดส่วนตัวตั้งแต่ยุคของรัฐบาลทักษิณมาแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยยังมีกำหนดการเดินทางไปสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีวาระด้านการค้าการลงทุนที่น่าสนใจ นายกเนี่ยบอกว่าความสัมพันธ์กับประเทศจีนถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกการประชุมครม.นัดแรกเปิดหัวด้วยนโยบายบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนทั้งการลดค่าไฟฟ้าจากเดิม 4 บาท 45 สตางค์เหลือ 4 บาท 10 สตางค์เริ่มบินในเดือนกันยายน 2567 แล้วก็ลดราคาน้ำมันดีเซลให้ต่ำลงเหลือลิตรละ 30 บาทเริ่มวันที่ 20 กันยายนนี้ พักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็ก 3 ปี ปรับการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการออกเป็น2รอบเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 แม้ว่าจะมีกระแสไม่ตอบรับในเรื่องนี้ก็ตามนะครับแต่รัฐบาลก็รุกได้ถอยเป็นเหมือนกันปรับท่าทีโดยยึดกระแสเป็นหลัก ส่วนความคืบหน้าของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยยืนยันนะครับว่าจะพยายามเดินไปสู่เป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีได้กำหนดเอาไว้คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ จะเป็นวันเริ่มคิกออฟโครงการผิดพลาดหรือ late สุดก็ขอไม่เกินไตรมาสแรกแต่เชื่อว่าทัน และการกู้เงินธนาคารของรัฐตามการตั้งข้อสังเกตของสิริกัญญาตันสกุลสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะต้องพิจารณา รัฐบาลเนี่ยมีการคาดการณ์กันนะครับว่าจะใช้เม็ดเงินเมื่อหมุนลงไปในระบบแล้วจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้า ท่ามกลางข้อกังวลของนักเศรษฐศาสตร์การเงินการคลังที่เกรงว่าอาจจะมีผลกระทบซะมากกว่านะครับและเชื่อว่าแรงกระตุ้นที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือการเน้นไปที่การลงทุนซึ่งเป็นเม็ดเงินขนาดใหญ่ที่จะส่งผลบวกอย่างเห็นได้ชัดมากกว่า ปฏิบัติการเร่งเครื่องอัดฉีดเศรษฐกิจไทยให้กลับมามีชีวิตชีวาขอวางสถานะตัวเองเป็นรัฐบาลภาคที่มุ่งเน้นเศรษฐกิจหลังจากรัฐบาลลุงมุ่งเน้นเรื่องความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยเพื่อวางรากฐานการพัฒนาเป็นธงนำมาแล้ว เพิ่มปัจจัยภายในบอกโลกพร้อมค้าขายเติมเงินทุนจากภายนอกหวังให้เกิดความพึงพอใจให้กับประชาชนเรียกกระแสความนิยมกลับคืนมาหลังจากก้าวไกลเนี่ยยึดกลุ่มฐานมวลชนทุกช่วงอายุด้วยยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงที่โครงสร้างแต่ก็พิสูจน์แล้วว่าอาจจะต้องใช้เส้นทางอีกยาวไกลที่จะเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องชัยชนะในทางการเมืองซึ่งจะต้องว่ากันต่อไปนะครับส่วนภารกิจในเบื้องหน้าที่จะต้องดันเศรษฐกิจให้พลิกโฉมอย่างเห็นได้ชัดการเติบโตพัฒนาประเทศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่า และอาจจะเป็นของร้อนของเพื่อไทยและเครือข่ายพรรคร่วมรัฐบาลในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ กรองสถานการณ์บอกว่าต้องติดตามต่อไปครับว่าเศรษฐาเนี่ยจะนำทัพข้ามผ่านโจทย์เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนที่มักจะเข้ามาเป็นเงาตามตัวเมื่ออำนาจเต็มมือได้อย่างไรนะครับ